บนบนฐานคือเจริญพรนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับเดี๋ยวลุงหลอดออกไปข้างนอกก่อนนะครับไกลๆครับ ทีมงานเจริญพรนะครับบนฐานนี้นะครับผม เก้าสิบยี่สิบ รอลุ้นรอเชียร์กันไปน้ำกันนะครับผมบั้งไฟเหลืออยู่สองบั้งนะครับซ้ายมือคือโพธิ์เจริญขวามือคือเจริญพรนะครับเจริญพรสิจุดก่อนนะครับตอนนี้หน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นนะครับผมกับมัดเด็ดมัดนี้นะครับเจริญพรนโยม สามสองหนึ่งไปครับ เจริญพร ปาด เปิด ปาด หมุนหมุนนอกจากต้องเลยนะครับสำหรับเจริญพรนะครับ เบิ่งเขาข้อคือเร็วแท้เนาะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันไปก่อนนะครับ ดูแมนแมนเบิ่งข้อครับตอนนี้ข้อหุ่นซื้อว่าสีเร็วนะครับ เอารอลุ้นข้อก่อนนะครับ ว่าข้อสิเขาได้หรือไม่นะครับ เอายังล่างอยู่นะครับตอนนี้ เบิ่ง อ้าว รู้เรื่องครับเบรกแล้วนะครับ โหดนะครับตอนนี้ ยังล่างอยู่นะครับ เหลือจังหวะสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เนียนมากๆเลยครับ ฟันติดโปรยปลายครับตอนนี้
ไป หัวไฟเปิด ยังยัง ยังไม่ได้ดอก
หัวไฟก็ยังเปิดนะครับ โยกโตครับ หางชั้นนมท่าเดียว ฟังไฟพระนะครับอ่ะ รอลุ้นรอลุ้นกันไปนะครับผม เปิดกันไปก่อนนะครับ รา ราคาบ่สูงน่าสิผ่านได้บ่ยากครับเพราะว่า เบื้องต้นนี้ ดีมากๆแล้วนะครับอ่ะรอลุ้นกันไปครับ ร้อยคะแนนผ่านไป เออ ร้อยแปดสิบผ่านไป รอลุ้นกันไปนะครับ โอ้เห็นบังไฟแล้วนะครับผม บังหันบังไฟ เอาหายไปไหนล่ะ
ใช้ใช้ลูกตรงไหน
เมื่อหันลุงเห็นอยู่แวบหนึ่ง
นี่นะครับนั่นนั่นเห็นว่านั่น นะครับนั่น นั่นนะครับ นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวบังหันมันเจิดลงนะครับ
เนี่ยครับเนี่ย เสื้อไม่นี่เห็นนะ
อ๋อเห็นแล้วแล้วแล้วเออมันเห็นแล้วโอ้ใส่หัวตักลงมาอย่างรวดเร็วนะครับผม
ไฟลงเร็วครับ
ไฟลงเร็วมากเลยครับใส่หัวจวงหัวตักลงเลยนะครับผมมีบางจังหวะเมบได้ครับ
สามร้อย
บางจังหวะเมบว่นได้นะครับ แต่บางจังหวะตักเลิกเลยนะครับผมหางฟาดลงเลยนะครับผม ข้อดีก็ไม่ได้สูงนะครับผม อยู่ตรงเส้นควันนะครับ เก้าสิบพันไป
เห็นน้ำกันนะครับจะอ่าเห็นน้ำกันเมื่อทุกคนมันจะสบายใจท่าน
โอ้ยขนาดสิพานนะครับ
สามร้อยนะครับ
สามร้อยพันไป
เห็นได้ท่านนั้น ได้นะครับเท่าไรก็ตามนั้นละนะครับ นี่ สิบผ่านไป
สิบพันไป
นะ กระทบแล้วนะครับ ตามลงมา ตึม สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบนะครับผมเออ
เห็นแล้วกันพี่น้อง มาว่ากัน
โอ้โหสร้างเจ้านะครับผมเก้าสิบยี่สิบนะครับผมอ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ บนฐานคือโพธิ์เจริญนะครับผมบังสุดท้ายนะครับปิดงานแล้วนะครับผม มันนี้จุดไปยี่สิบ สองบังแล้วครับนี่บังที่ยี่สิบสามครับ ออดออดยี่สิบสี่สิบครับโพธิ์เจริญครับ
สามนั่นแหละราคาเท่าไหร่สามพันอ่ะ
ไปดัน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 ไป ที่ลี่เลย จุด จุดยอดการเดินทางนะครับตอนนี้ ของแถบเออ เอารอดูการเขาข้อนะครับสิเป็นยังไงนะครับผม ยอดเยี่ยมมากๆครับ ยังล่างอยู่นะครับตอนนี้ โยกครับโยกแล้ว คอโจข้อสูตรดีเหลือเกิน สำหรับทีมงาน โอ้เจริญครับ ยี่สิบสี่สิบราคาเบบี้มากๆวางหางนิ่มๆ อ้าวหัวไฟพอยังเปิดนะครับ หัวไฟพอแย้มนะครับอันตรายนิดหน่อยนะครับ โอ้โหนะครับหัวไฟมันต้องเปิดนะครับเข้าประสานสีลงมงามนะครับ เอาล้อรุ่นกันไปนะครับผม อ่ะรอรุ่นครับโพจะเลิศครับเดี๋ยวลุงหลอดจะยางออกไปรถก่อนนะครับผม หางดีครับเบื้องต้น ขอดีก็บินได้สูงนะครับ อ่ะรอรุ่นกันไปนะครับ ตอนนี้นะครับยังสรุปว่าท่านใดๆครับ ถึงหัวสิบ่เปิดแต่ว่า ยังเบาอยู่นะครับเพิ่นบอกว่าเบานะครับเบาและก็เบาอยู่นะครับ อ่ารอลุ้นกันไปครับ ร้อยห้าสิบผ่านไป อ่าเบิกไปก่อนนะครับผมเฮ้ ร้อยหกสิบผ่านไป ชิมิชิมิเลยแล้วนะครับผมหวานจิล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 ิ สองร้อยผ่านไป สองร้อยสี่สิบผ่านไปยังคงเส้นคงว่าครับ ไหลเคลื่อนไปตามลมอยู่นะครับตอนนี้ สามร้อยผ่านไป แจ้งพี่แจ้งน้องว่าสี่สิบบ่แตะไปใหม่นะครับผม ห้าสิบผ่านไป ชัดเจนตลอดทางครับ หกสิบผ่านไป เจ็ดสิบผ่านไป ตามลงมาตึม เวลาสามร้อยเจ็ดสิบห้าโพเจริญขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ